สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ ดร.วีร์สุดา นายกอบต.บางพลีใหญ่และครอบครัว เดินทางทำบุญถวายสังฆทานเนื่องในวันคล้ายวันเกิดที่วัดบางพลีใหญ่กลาง จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาที่เรือนรับรองวัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ดร.วีร์สุดารุ่งเรือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกกรวัฒน์ หันประดิษฐ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี เดินทางนำพวงมาลัยสังฆทานสดและสังฆทานแห้งจำนวน เก้า ชุด เพื่อถวายแด่พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณหรือพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ซึ่งก่อนจะถวายสังฆทาน ดร.วีร์สุดารุ่งเรือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่นะคะ นำพวงมาลัยมาขอพรกับนายชะโอดรุ่งเรือง ประธานไวยาวัจกรวัดบางพลีใหญ่กลาง และอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ ผู้เป็นบิดา เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตอันสูงสุด การเดินทางมาถวายพวงมาลัย สังฆทานสด และสังฆทานแห้ง แด่พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ หรือพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางในครั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิต โดยพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ยังเมตตานำน้ำพระพุทธมนต์จากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว กรุงเทพมหานคร มาประพรมที่ศีรษะเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่ง ด้วยความเมตตาและเอ็นดู พร้อมให้พรอีกด้วยค่ะ